วันนี้นะครับเรามาลุยที่ครัวโทระซูชิสาขาพรานนกนะครับนี่นะครับเชฟทีนะครับแล้วก็เชฟแบงค์นะครับนี่เป็นมือทอดมือหนึ่งนะครับนี่มือหน้าเตานะครับวันนี้เราจะทำอินานิวะเทมปุระนะครับวันนี้เราจะมาถอดสูตรกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเชฟแบงค์จะเป็นคนลงมือใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมครับผม
อ่ะวันนี้เราจะทำน้ำก่อนนะมีอะไรบ้างครับน้ำ
เป็นน้ำหัวเชื้ออุด้งนะครับตัวนี้เป็นเห็ดหอมนะครับอันนี้เป็นคอมบุแห้งนะครับ
เห็ด คอมบูแห้ง
ตัวนี้ครับเป็นน้ำตาลนะมิรินนะครับ
มิรินนะครับขาดไม่ได้ครับอันนี้อีกอันหนึ่งนี่อะไรครับ
เส้นอินานิวะนะครับ
ใส่ทั้งห่อเลยป่ะฮะ
ไม่ครับ
ไม่ครับ
<laughs>
ก็ใช้ประมาณขนาดนี้
ใช่ครับผม
โดยประมาณก็1ห่อนี่ใช้ได้ประมาณสัก
3ที่ครับ
มาเริ่มทำน้ำเลย
น้ำไปแห้งนะครับรอให้น้ำเดือดนิดนึงนะครับ
รอให้น้ำเดือด น้ำต้มปลาแห้ง
นำคอมบุลงไปนะครับ
คอมบูนะครับเดี๋ยวนะครับอย่างเงี้ย
อู้
ฉีกนะครับคอมบูยีบางทีไม่ต้องให้มันแตกมากยีอย่างนี้ได้นะครับ
อันนี้เห็ดหอมนะครับ
เห็ดหอม
ต้มให้ได้กลิ่นของเขาก่อนนะครับ
น้ำนี่สำคัญมากนะคุณผู้ชมครับว่าอย่างเห็ดหอมแห้งเนี่ยล้างก่อนสักนิดนึงแต่อย่าล้างอย่าแช่นานเพราะกลิ่นเห็ดหอมมันจะหายไปนะครับ
ต่อไปนะครับเราจะเอาน้ำเขานะครับไปกรองออกก่อนนะครับ
โอ้โหดูสีเป็นทองอำพันเลยนะฮะ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาน้ำตัวนี้ไปต้มนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเบสซุปเป็นซุปที่ดีละนะ
ใช่ครับตัวนี้เราจะใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ
2 ช้อนโต๊ะเดี๋ยวนี้จะมีหัวเชื้อของซอสพวกนี้สำเร็จรูปนะครับสามารถใช้ได้นะฮะตามมาด้วย
มิรินนะครับ
มิรินนะครับขาดไม่ได้ครับมิริน
2ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ
2 ช้อนโต๊ะ
ผม
น้ำตาลนิดนึงนะฮะโรยไปนิดเดียวพอ
ต่อไปนะครับเราจะนำเส้นนะครับต้ม
โอ้น้ำต้องเยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ครับถ้าใส่น้ำน้อยเกินไปเนี่ยเส้นเขาจะดูดน้ำเข้าไปครับ
อ๋อเส้นจะดูดน้ำ
จับเวลาครับ4นาทีครับผม
4 นาทีตอนนี้เราก็จะทำในส่วนของเทมปุระนะครับก็จะมีกุ้งนะครับแล้วก็จะมีพวกฟักทองเผือก
มันครับผม
มันนะครับแต่ระหว่างนี้นะครับมาดูสูตรนะครับในการที่จะตีเส้น
แป้งเทมเรานะครับ
เป็นแป้งบัวแดงนะครับ
ครับผมเราจะตวงเป็นสูตรของทางเรานะครับเรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมอยู่ทางบ้านก็สามารถที่ใช้แป้งสำเร็จรูปก็ได้นะฮะ
ใส่น้ำลงไปนะครับ
ใส่น้ำนะฮะทำไมต้องกรองน้ำด้วยฮะ
เผื่อบางทีมีตะกอนหรืออะไรที่อยู่ในน้ำนะครับที่เราไม่เห็นนะครับ
แป้งปริมาณเท่าไหร่ครับ
500 กรัมครับ
อันนี้เป็น1สูตรนะเวลาที่อยู่ที่นี่น้ำเย็นเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ 900 มิลลิลิตรครับ
อ๋อเวลาตีต้องตีอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ต่อไปนะครับเป็นการกรองแป้งออกนะครับ
กรองแป้งออกนะครับบางทีแก้แป้งบางตัวไม่แตกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
เส้นได้แล้วระหว่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับเส้นได้แล้วครับคุณผู้ชมครับตามมาเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหมาดูครับเส้นเดือดแล้วนะครับโอ้โหดูเส้นนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเส้นนิดหนึ่งนะฮะ
ไปเลยครับ ล้างน้ำสัก2น้ำนะครับครับผม
ขั้นตอนต่อไปนะครับ
เราจะนำน้ำนะครับมาต้มใส่กับเส้นนะครับ
เอาละครับก็จะเป็นการต้มเลยนะฮะคุณผู้ชมอินานิวะนี่เป็นเส้นที่นุ่มนะฮะมาเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็จะรินน้ำออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเรียงเส้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
โอ้โหดูน่าทานมากฮะ มีคนเรียกเลยครับโอ้โหมาดูเรื่องของส่วนของที่เป็นเทมปุระนะครับคุณผู้ชมครับ
ต่อไปครับเราจะแกะกุ้งครับ
แกะกุ้ง นะครับ
นำหัวเขาออกก่อนนะครับ
เอาหัวออกเลยก็ซับกุ้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วไงต่อครับ
ขูดหางเขาออกตรงนี้นะครับ
อ่าฮะแล้วก็มันจะมีตรงแหลมๆก็จะตัดทิ้งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเราต้องผ่าหลังครับเพื่อเอาสิ่งที่ไม่ค่อยดีออกนะครับ
เอาขี้ออกเอาไส้ออกนะฮะ
ใช่ครับ ต่อไปนะครับเราจะนำกุ้งนะครับไปยืดนะครับ
คลุกแป้งเลยแล้วก็ยืดเลย
ใช่ครับผม
โอ้โห
ตอนนี้อุณหภูมิน้ำมันได้แล้วนะครับนำผักไปทอดก่อนนะครับ เพื่อให้เขาสุกก่อนกุ้งนะครับ
สุกก่อนนะโอ้โหนี่ส่งเลยนะฮะส่งเลยครับ
ใช่ครับผม ต่อไปนะครับ เราจะลงกุ้งนะครับ
ลงกุ้งครับ ออกมาสวยมากนะครับคุณผู้ชมสีนี่แบบสวยมาก
ปล่อยเขาไว้งี้ก่อนนะครับ เพื่อให้ผักแล้วก็กุ้งนะครับ เขาได้มีความสุกขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะตักที่เป็นแป้งนะครับของเขาที่ว่าเราสะบัดออกเมื่อกี้นี้
ตอนนี้เริ่มเร่งไฟแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหดูครับขึ้นแล้วแป้งขึ้นเลยไหมแป้งก็จะเกาะกันเป็นแพนะฮะเพื่อจะให้ไล่น้ำมันเพราะไม่งั้นถ้าเกิดไปเร่งไฟแรงแต่แรกเนี่ยแป้งก็ไหม้ของก็จะไม่สุกโอเคน่าสนใจทีเดียวทอดได้สวยมากเลยครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการวางจานแล้วนะครับมาดูกันครับวางจานว้าวเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาทานคู่กับอินานิวะเทมปุระนะครับ
ครับผม
ดูครับ อร่อย
อร่อย
โอเคครับพอครับ
ฝากติดตาม Journey กับโทนี่